หกคำอุทานใช้บ่อยนี่ใช้บ่อยอีหลีเด้คำแรกนี่มันจะออกเสียงว่า aww อันนี้ใช้ได้หลายแบบนะคะ ทั้งบวกและลบได้เลย ถ้าบวกนี่ก็แบบเวลาชมผู้ใดว่าน่ารักจังสิ่งเหล่านี้ Aww you're so cute โหยคุณน่ะน่ารักจังเลย ลบนี่อ่า don't be sad โหยไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะอ๋อ look at you โหยดูคุณสิ คำที่สองทุกคนรู้จัก wow ใช้เวลาที่เรารู้สึกดีใจตื่นเต้นหรือว่าประหลาดใจ โอ้โห แม่เจ้า Wow that's really good news. Wow that's really good news. หูยนี่ข่าวดีเลยนะแก โอ้โห อารมณ์นี่เวอร์วังเนาะจ้ะแต่อีหลีเดมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำเสียง เหมือนแบบเพื่อนชายที่สนิทจังสิหนูก็แกล้งเขาเนาะ เราก็เล่าให้ฟังว่าไปห้องน้ำมานี่ไปเฮ็ดอีหยังมาที่มันแบบว่าบ่น่าสิจะเล่าจังสิเนาะเขาก็จะ wow thank you for telling me อืม ขอบคุณนะ ที่บอกอะทีหลังไม่ต้องพูดหรอกจังซี่ก็ได้เด้ มันขึ้นอยู่กับน้ำเสียงของเราเออคำนี้เราก็ได้ยินบ่อยเนาะใช้ได้ทั้งบวกแล้วก็ลบใช้บ่อยเวลาที่เราประหลาดใจหรือว่าดีอกดีใจตื่นเต้น Oh really? เฮ้ยจริงปะ Oh I see. อ๋อ เออ เข้าใจแล้ว Oh I'm sorry. อุ้ยฉันขอโทษนะ Ouch ใช้กรณีที่เราเจ็บหลายๆสิ หรือว่า โอ๊ย เวลามีคนมาตีเราหรือว่าเหยียบเท้าเราแรงๆจังสิหรือถ้าภาษาบ้านหนูเนาะจะ เออ คือถามว่าฝรั่งเข้าใจบ่เวลาว่าเออจังสิ เขาก็จะรู้แหละ เพราะว่ามันมีการกระทำเกิดขึ้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เดาได้เลยว่าน่าจะถูกตีถูกเหยียบเท้าอย่างจังสิเนาะ Ouch เออ นั่นเอง Ouch that hurts. อุ๊ยมันเจ็บนะทอง Oops อันนี้ได้ยินบ่อยใช่ไหมคะ มันคือ อุ๊ย อุ๊ยตาใช้กรณีที่เวลาเราทำอะไรผิด หรือว่ามี accident เล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น มันไปเหยียบเท้าชาวบ้านจังสิ Oops sorry are you alright? อุ๊ย ขอโทษนะคะ คุณโอเคปะเผลอตดจังสิ Oops มีคนได้ยินบอก <laughs> Excuse me อุ๊ย ตายขอโทษนะคะ Ew ใช้กรณีที่เรานี่รังเกียจหลาย Ew that's disgusting. น่าขยะแขยงมากๆอะเคยได้ยินคำไหน เม่นเลย